ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ ก็เพื่อที่ให้ทุกท่านเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนเนาะ แล้วก็อาจจะถึงขั้นมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ทีเนี้ยก็วันนี้พอดีมีเพื่อนถามผมมาว่าวันๆผมทำอะไรบ้างนะ <laughs> ก็ผมก็เลยจะมาอัดคลิปนะครับ ว่ากิจวัตรประจำวันของนักลงทุนว่ามีอะไรบ้างนะ นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้ว ผมขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่สนับสนุนนะครับ ให้ใครลาออกจากงานประจำนะครับ เพื่อมาเป็นนักลงทุนนะ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โดยเฉพาะตลาดคริปโตเนี่ยก็รู้ รู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่ามันไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ หลายท่านก็เจ็บตัวนะ ก็ต้องเยียวยากันไปเนาะนะครับ ตลาดหุ้นก็เช่นกันนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยากลำบากนะครับ แต่ว่าก็ถามว่า ถ้าคนที่ติดลมบนแล้วอ่ะก็เขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรายังทำงานประจำอยู่แล้วเรายังแบบมีเงินทุนไม่มากนะครับ มันไม่มีหุ้นตัวไหนให้ ให้เงินปันผลเราทุกเดือนนะครับ เหมือนเงินเหมือนเงินเดือนนะครับ ผมก็ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนมา ยี่สิบ กว่าปีนะ ยี่สิบ ปีได้ ยี่สิบ กว่าปีฮะ ถึงจะแบบ อยู่ได้แล้วก็ลาออกจากงานประจำลงทุนมาปีนี้ย่างเข้าปีที่ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณเนี้ยนะ ก็คือเรียกว่าต้องต้องถึงระดับอย่างเงี้ย คือหมายว่าประสบการณ์ อะไรต่างๆเนี่ยถึงจะลาออกจากงานมาได้นะครับ ก็แต่ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะนะครับ ก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายกันนะครับ ก็กิจวัตรนะ ผมมาเล่ากิจวัตรเลยแล้วกันนะครับ ตอนเช้านะ ผมแบ่งเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย ผมจะเริ่มต้นก็ ทานข้าวเช้าก่อนเนาะ แล้วก็ไปส่งลูกก่อนนะครับ ทานข้าวเช้าไปส่งลูกเสร็จปุ๊บ เนื่องจากว่าโรงเรียนลูกผมเนี่ยใกล้นะครับ ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็รถไม่ติดโชคดีนะครับ ผมก็กลับมาได้เร็วนะ พอกลับมาบ้านปุ๊บผมก็ อ่าจิบกาแฟเลยนะครับ จิบกาแฟแล้วก็ไปบนโต๊ะนะครับ โต๊ะทำงานนะ ก็โต๊ะทำงานง่ายๆนั่นแหละนะ ไม่ คือผมก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะครับ แล้วก็เปิด คอมนะครับ มาฟังข่าวสารยามเช้านะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ผมก็จะเวียนฟังไปแหละนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก่อน คือเขาส่วนใหญ่ก็จะจบ จบตอนก่อนตลาดเปิดเนาะ พอตลาดเปิดมาเนี่ย ผมก็เริ่มดูหุ้นดูอะไรละ ทีเนี้ยพอสายๆหน่อยนะครับ ช่วงที่สอง ช่วงสายนะครับ ผมก็อ่าน เริ่มอ่านผลวิเคราะห์นะครับ สมมุติว่าเราฟังมาตอนเช้าละว่า โบรกเกอร์บอกตัวนี้ดี ตัวนี้ไม่ดี อะไรยังไงเนี่ยเราก็มาดูว่ามีบทวิเคราะห์ไหมอ่าพอมีบทวิเคราะห์เราก็ลองอ่านดูว่า คือในบทวิเคราะห์เขาก็จะมีประมาณการไปข้างหน้าอนาคตไปข้างหน้านะครับ ก็ผมก็ดูแล้วเออตัวนี้อนาคตประมาณการเป็นอย่างนี้แต่เราไม่ได้เชื่อเขานะ ก็คือเราก็ลองมาทำเองว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกเนี่ยมันจริงไหมนะถ้ามันน่าสนใจจริงผมก็จะดาวน์โหลด รายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือไม่ก็เปิด Opportunity Day มาฟังมาดูนะครับ และ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง มาอ่านนะว่าศึกษาว่ากิจการนั้นเป็นยังไงพอผมทำบ่อยๆเนี่ยก็ผมก็พอบางทีก็บางกิจการผมก็พอรู้ละ ก็จะไม่เสียเวลามากนะครับ แล้ว ทำวนๆไปอ่ะนะก็อ่านบทวิเคราะห์ไปเจอหุ้นสนใจก็อ่านเข้าทำความเข้าใจธุรกิจไปนะช่วงสายๆนะครับ พอมาถึงช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มผ่อนคลายละ นะครับเพราะว่าเออมันก็เราทำงานมาได้พักหนึ่งเนาะช่วงบ่ายเนี่ยผมก็ปกติผมจะหลับนะครับก่อนที่จะไปรับลูกตอนตอนตอนเย็นนะครับผมก็จะหลับนอนหลับบางทีก็ออกไปรดน้ำตอนบ่ายๆด้วย <laughs> แล้วก็บางทีก็เอากาแฟมา อีกแก้วนะครับแล้วก็ของว่างเล็กน้อยนะ เสร็จแล้วก็พอถึงเวลาผมก็ไปรับลูกสาวนะครับกลับบ้านนะครับพอรับลูกกลับมาช่วงเย็นนะครับ ก็ตลาดหุ้นก็ ก่อนตลาดปิดเนาะผมก็มาดูหุ้นนะครับมาดูหุ้นบางวันผมก็จะซื้อหุ้นเอาไว้นะ แล้วก็ห่อหุ้นเอาไว้อะนะถ้ามันมีกำไรผมก็ขายไปแต่บางทีก็คัดลอสก็มีนะคือเล่นสั้นคือสาเหตุที่เล่นสั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่า ในในความคิดผมก็คือเหมือนเราวิ่งทุกวันอะ ฝึกซ้อมทุกวันฝึกเพิ่มชั่วโมงบินในการเทรดนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเหมือนกับกระตือรือร้นอยู่ตลอดเนาะก็คืออาจจะแตกต่างจาก นักลงทุน วี ไอ ท่านอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้เทรดเลยนะแต่ผมมีเทรดนะครับแต่ว่าแบ่งเป็นสัดส่วนน้อยอ่ะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะให้แบบเหมือนเราอยู่ใน on track ตลอดนะ นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บ พอตลาดหุ้นปิดนะครับผมก็อาจจะมีอัพเพจอัพอะไรนิดหน่อยแล้วก็ออกไปวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานออกกำลังกายอ่าตอนเช้าผมลืมบอกไปนิดนึงคือช่วงเช้าเนี่ยผมตื่นค่อนข้างเช้ามาก นะครับ ถึงแม้ว่าโอเคผมไปส่งลูกไม่ต้องเช้าขนาดนั้นเพราะว่าโรงเรียนใกล้บ้านแต่ว่าผมตัวผมเองจะตื่นเช้านะแล้วก็วิ่งออกกำลังกายตอนเช้า ตอนเย็นผมก็ทำนะก็ออกกำลังกายตอนเย็นคือทำเช้าเย็นเลยนะ แต่ผมไม่ใช่คนสุขภาพดีมากนะแต่ว่าคือเราเหมือนก็ทำเพื่อให้ ร่างกายเราตื่นตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งหนักปั่นจักรยานหนักนะสายวิ่งสายปั่น หนักๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ทีนี้ช่วงนอนนะครับช่วงเย็นพอเย็นละทานข้าวเย็นก่อนนอนก็ ผมก็ปิดทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับหุ้นนะครับอาจจะมีคุยบ้างคุยกับ เพื่อนโทรคุยกันอาจจะคุยตั้งแต่ตอนออกกำลังกายตอนเย็นละหรือว่าคุยกันตอนค่ำ แล้วก็คุยกับภรรยาบ้างคุยกับสัพเพเหระนะแล้วก็ผมจะเปิดธรรมะนะครับฟังทุกวัน นะครับแทบทุกวันก็ว่าได้เนาะบางทีก็นั่งสมาธิอะไรเงี้ย คือผมเชื่อว่าธรรมะเนี่ยช่วยหล่อเลี้ยงให้คนคนหนึ่งอ่ะไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ให้ไม่ฟุ้งซ่านนะเพราะว่าผมขอพูดนิดนึงก็แล้วกันเนาะว่าคนสมัยนี้เป็นซึมเศร้ากันเยอะนะครับ ซึ่งผมว่าธรรมะช่วยได้นะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ต้องพึ่งยาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกัน ไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าธรรมะช่วยได้ แต่ว่าเราต้องศึกษาธรรมะแบบไม่งมงายนะ อ่า บางคนมีอคติกับธรรมะ คิดว่าทำให้เรางมงาย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆ ธรรมะไม่ใช่ทำให้เรางมงาย นะครับ ธรรมะที่ดีเนี่ยเราศึกษาแล้วเราจะต้องจิตใจเบิกบานนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็นอนนะ ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาใหม่ <laughs> ก็ว่ากันไปกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกท่านนะครับ ก็มีถามมาผมก็ตอบไปแบบตามเป็นคลิปกันแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจลงคอร์สอะไรก็ดูใต้ใต้ใต้คลิปนะครับ หรือว่า จะสมัครสมาชิก YouTube ผมก็เปิดให้มีสมัครละนะ เพราะว่าผมก็จะลงรีวิวหุ้นให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ